สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม บริษัททีวีทันเดอร์จำกัด สบู่ผสมสมุนไพรธรรมชาติฟอเร่ ออยออฟโอเล ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอน แชมพูขจัดรังแคคิวลีน สเปรย์ขจัดกลิ่นติดผ้าฟรีบรีส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ดาราพาตะลุยครับ
รายการที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและภูมิปัญญาไทยค่ะ
วันที่สามแล้วของดาราพาตะลุยนะครับวันนี้ผ่านมามีผู้แข่งขันผ่านเข้ามาสองท่านนะครับเหลืองอ่อนกับเหลืองแก่นะครับ
อืม เหลืองอลามทั้งคู่เลย
เหลืองอลามทั้งคู่เลยนะครับเข้ารอบมาด้วยความเหลืองของทั้งคู่เลยครับวันนี้ทั้งคู่จะต้องมาชิงเงินแสนกัน
<laughs> เราจะได้รู้กันแล้วนะคะ
อ่า
ว่าเหลืองอ่อนหรือเหลืองแก่นั้นจะโชคดีกว่ากัน จะเก่งกว่ากันนะคะในวันนี้แหละ
มาดู ท่านแรกนะครับอยู่ในแท่นของ Oil of Olay และไลปอนเลมอนคุณเก่งครับ
และท่านที่สองค่ะ อยู่ในแท่นของคิวลีนและฟรีบริสนะ คุณตั้มค่ะ
สู้เขาเสือเหลือง วันนี้นะครับในช่วงอาชีพนะครับเราจะไปที่จังหวัดระนองน้องบียังอยู่ที่นั่นอยู่ไม่ใช่น้องบีน้องบีไม่ได้อยู่หรอก
ค่ะ ยังอยู่ อ้าว
พี่หมึกอยู่
อ๋อเขาตอนนี้น้องบีเข้าไปช่วยพี่หมึก
อื ม รู้จักอันนี้ไหมกาหยู
ตาหยู
กาหยู
กาหยู
อ่า
กาหยูคืออะไรคะ
อ่าหัวครอกรู้จักไหม
ฮอกล็อก
หัวครอก
ฮอกหัวครอก
หัวครอก
หัวครอกคืออะไรคะ
อือฮึ มะม่วงหิมพานต์ไง
หัวครอก
อ่าภาษาทางใต้เนี่ยเวลาเขาเรียกมะม่วงหิมพานต์เขาเรียกหัวครอก
อ๋อ
อืมก่อนจะไปชมนะครับมะม่วงหิมพานต์นะครับเรามาทราบกันก่อนว่าผู้สนับสนุนมีใครกันบ้างครับ ทูน่า ที ซี บี ครีมย้อมผม Just Modern ยาแก้ไอมูโคลิก
น้ำดื่มคริสตัล ข่าวอาทิตย์วิเคราะห์รายวัน สีเซฟโก้
อาทิตย์วิเคราะห์รายวัน ลึกทันในสถานการณ์ กล้าหาญวิเคราะห์ฟันธง ปลาทูน่า ที ซี บี เนื้อขาวแท้พันทองโกแหล่งคุณค่าโอเมก้าสามช่วยเสริมความจำ ปลาทูน่า ที ซี บี จำแม่นเนื้อแน่นอร่อยดี Just Modern ย้อมผมติดง่าย สีสวยติดทนนาน ผมสวยเป็นประกายเงางามด้วย ครีมย้อมผม Just Modern Fresh on Hair ยาแก้ไอมูโคลิก ขจัดเสมหะ บรรเทาอาการไอจากเกรเตอร์ฟาร์มา น้ำดื่มคริสตัล น้ำดื่มคุณภาพจากเสริมสุข สีเซฟโก้ คุณภาพเชื่อถือได้
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะครับนะผู้สนับสนุนเหล่านี้แหละครับจะพาเราไปดูหัวคลอกที่จังหวัดระนองครับ
หรือกายู
วันนี้จะขอพาคุณผู้ชมล่องมาที่เมืองใต้สองข้างทางเขียวขจีไปด้วยต้นไม้ลัดเลาะรถเลี้ยวเพราะเส้นทางมันคดโค้งนั่งรถจนหลังโก่งมากันที่จังหวัดระนองเขามีอะไรดีได้เลยครับ จะพาคุณผู้ชมตรงไปที่บ้านงาวจะมาดูเขาทำกาหยูหรือว่าหัวครกหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นแหละครับเขาเผาจนขึ้นชื่อเลยทีเดียวเรามาพบกับโกจังซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่คลุกคลีอยู่กับกาหยูกันดีกว่าว่าเขาสืบทอดทำกันมานานขนาดไหนหรอครับ
สืบทอดกันมาตั้งแต่ แม่หน่อยก็ประมาณสิบปีได้แล้ว อ๋อเม็ดนี้อยู่ในพื้นที่ทั้งนั้น เอาในพื้นที่จังหวัดระนองทั้งนั้นไม่ได้ว่าพันพันมาจากไหนพันพื้นเมืองนั้น จะให้ดีเหมือนจังหวัดระนองไม่มี ดินอื่นปลูกปลูกได้แต่ไม่ได้ดีดินทรายดีกว่าเพื่อนกับดินกว้างอากาศไม่เกี่ยวกันเพราะว่าลักษณะของเม็ดเม็ดม่วงนี่คือว่าจะไม่ชอบฝน ผมปลาปลายเดือนแล้วเอาแล้วเริ่มแล้ว ปลายเดือนกลางกลางเดือนก็เยอะแล้ว
แหมเห็นกาหยูหรือว่ามะม่วงหิมพานต์เต็มต้นแบบนี้สีสันน่ารับประทานจริงๆนะครับนอกจากเม็ดแล้วนะครับผลก็รับประทานได้นะจะบอกให้แต่กาหยูเนี่ยเขาก็จะออกเม็ดมาก่อนผลจะโตตามมาทีหลังก็แปลกดีเนาะคุณผู้ชมพอจะทราบไหมล่ะครับว่าถ้าจะดูว่าเม็ดของกาหยูสุกพร้อมที่จะนำมาเผาได้เนี่ยเขาจะต้องดูจากอะไร
ยกมือขึ้นแล้วตลุย คุณตั้มครับ
ตั้งอกตั้งใจอะ มีตัวเลือกนะคะ สีของเม็ดหรือสีของผล
สีของผลครับ
สีของผลถูกต้อง ตั้มหนึ่งคะแนนนำไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวคุณเก่งคงจะตามมานะครับอ่าเรากลับไปดูการเจาะรูกันดีกว่า
ค่ะ ไอ้
เออโกจังครับถ้าจะดูเม็ดของกาหยูว่าสุกแล้วหรือยังเนี่ยสังเกตจากอะไรครับ
ก็สังเกตที่ว่าลูกมัน เอาผลว่าผลมันจะมีสีถ้าว่า ต้นที่ว่ามีสีแดงก็มันมีสีแดงสีเหลืองก็สีเหลืองไปเลย ที่ได้เม็ดมาก็พามาผึ่งแดด พอผึ่งแดดได้ที่ก็พามาขึ้นเตาเผาเลยขั้นตอนต่อไปก็มา มากระเทาะ กระเทาะเสร็จถึงต้องคัดคัดเม็ด ลงกระมัง ออกอีกทีหนึ่ง คือเผายากกว่าเพื่อนมันต้องใช้ความชำนาญด้วย ถ้าไม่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 มีความชำนาญก็คือว่า ทำไม่ได้
แหมอย่างนี้พวกที่ชอบเผาวางเพลิงมารับจ้างโกจังเผาเม็ดมะม่วงกันดีกว่าเนาะได้ตังค์แล้วก็ไม่เดือดร้อนใครด้วยเฮ้อ ในการเผาก็จะต้องคอยดูว่าได้ที่หรือยังเขาจะดูที่สีเปลือกหุ้มของเม็ดนะครับพอเห็นสีดำได้ที่แล้วก็นำมาเทผึ่งลมไว้เพื่อที่จะนำมากระเทาะเปลือกเอาเม็ดข้างในต่อไปแต่พอผมเห็นกระทะที่เขาใช้คั่วผมเลยสงสัยจังว่าทำไมหนอเขาจึงต้องเจาะรูไว้ด้วยนะคุณผู้ชมทราบไหมล่ะครับว่ากระทะที่เขาใช้คั่วกาอยู่เนี่ยเขาเจาะรูไว้เพื่ออะไรครับผม
พร้อมแล้ว ตะลุย เก่งจะติดไหม
มีตัวเลือกให้เลือกนะคะ ให้ความร้อนพุ่งขึ้นด้านบน หรือให้น้ำมันของกาหยูไหลลง
ให้น้ำมันของกาหยูไหลลงครับ
ให้น้ำมันไหลลงไปนะครับผิดครับ คุณเก่งได้ไปเลยฟรีๆหนึ่งคะแนน
อ่า
เออมาสงสัยนี่เขารู้นะ
นะอยู่
ไม่ต้องกดหรอกฉันยืน
อยู่นิ่งๆยืนเขย่าเขย่าไปเรื่อยๆ
นิ่งๆเดี๋ยวคะแนนก็มาเอง อืมอ่า
ไม่ได้แล้วยืนนิ่งไม่ได้
ไปดูซิว่าทำไมเขาเจาะรูไว้ทำไมนะครับเอาไปดูกัน
ค่ะ
โกจังครับ กระทะที่ใช้คั่วกาหยูเจาะรูไว้เพื่ออะไรครับ บอกหน่อยเถอะครับ
เอาที่เจาะรูคือว่าต้องการความร้อน ให้ความร้อนขึ้นในไว เพราะว่ามันมียาง พอความร้อนขึ้นไวยางกันออกออกก็ติด แต่ถึงทีนี้มันมันได้รู้ว่าสุกหรือไม่สุก ลักษณะคนเผามันร้อนน่ะ มันติดแรงเกินตอนนั้นน่ะคือว่าเผา ดูสี แล้วถึงคนเผาก็ไม่ร้อน เอาน้ำดับก่อน ถ้าลักษณะแห้งเกินคือต้องแช่น้ำหาอุณหภูมิมันอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาผึ่งแดดถึงก็ลงกระทะเลย
หลังจากเผาแล้วทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการกระเทาะเอาเม็ดข้างในแล้วนะครับ แต่เอ๊ะโกจังครับ โกจังจะต้องโรยขี้เถ้าลงไปเนี่ย โรยเพื่ออะไรครับ
อ๋อเพื่อว่าแม่ยางติดมือครับ
ก็ถึงบางอ้อนะครับ ยางจะได้ไม่ติดมือ แหม เคล็ดลับนี้ดีนะครับ เพราะปกติผมก็ใช้ขี้เถ้าทาหน้านะครับ หน้าผมถึงไม่มียางไง เอ๊ะ ดีหรือไม่ดีเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็รวมพลมานั่งกระเทาะเคาะเอาเม็ดข้างในออกมา แต่ก็ไม่ใช่ว่าสับ แต่ว่ากระเทาะกระเทาะกันไปนะครับ ต้องมีวิธีเพื่อที่เม็ดออกมาจะได้ไม่แตกหัก เม็ดต้องสวยสมบูรณ์ครับ คุณผู้ชมพอจะทราบไหมล่ะครับว่าในการกระเทาะเม็ดมะม่วงที่ถูกวิธีเนี่ยเขาจะต้องเริ่มจากจุดใดก่อนครับ
ยกมือขึ้นครับแล้วตะลุย เอออย่างนี้อย่างนี้ครับ
เออมาอยู่
นี่
เออเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
ค่ะ สะดือของเม็ดหรือลำตัวของเม็ด
สะดือของเม็ดแล้วกันค่ะ
มันแปลกดีใช่ไหมครับจะตอบลำตัวมันก็ธรรมดาไปนะมันต้องสะดือเนี่ยมันแปลกไงเออมันแปลกดีถูกต้องครับสะดือครับ
สะดือ อืม นะ
ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับทำไมต้องเจาะตรงสะดือ
เออ
ไปดูกันครับ
เออโกจังครับ การกระเทาะเม็ดมะม่วงที่ถูกวิธีต้องเริ่มจากจุดไหนก่อนครับ
ต้องทุบตรงสะดือมันครับเพื่อว่าทำให้เม็ดมันสวยด้วยทุกวันนี้ ไอ้กาหยูหวานเนี่ยมันจะหมดไปแล้ว ก็ควรจะอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ได้ดูอีกเอาเชิญชวนให้คนทั่วประเทศน่ะ ถ้าว่ามีโอกาสนะ ให้มาเที่ยวจังหวัดระนองมีของแปลกๆใหม่ๆ เช่น กองคอดกาภูเขาหญ้ากาหยูหวาน ทานน้ำแร่ ของแท้เมืองระนองดีกว่า
มากินกาหยูหวานของเมืองระนองบ้านหนูนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสไปเที่ยวที่จังหวัดระนองแล้วก็จะไปดูต้นกาหยูหรือว่ามะม่วงหิมพานต์นี่นะครับก็ต้องไปให้ตรงหน้านะช่วงกุมภาพันธ์แล้วก็ดีที่สุดแต่ถ้าต้องการจะชิมลิ้มลองเม็ดมะม่วงเผาแล้วก็ต้องไปพบกับโกจังนะครับได้ที่บ้านเหงารับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนสมกับคำขวัญที่ว่ากาหยูหวานหวานมันจริงๆด้วยละอย่าลืมไปชิมล่ะอร่อยจังวู้
ย้ำเตือนมันเชือนใจฉัน
โอ้แปลกดีเอาก็ไปชมกันนะคะอย่าลืมแวะกันไปกันละกัน
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับเอาละครับมาถึงในช่วงตะลุยคำกันแล้วนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์นั่นเลย
ประวัติศาสตร์มากเลย
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ล้วนๆเลยนะคะอืม
อืมใครไม่เก่งประวัติศาสตร์นี่แย่เลยนะครับ
อืม
ผมนี่แหละคนหนึ่ง
นะยอมรับเลยใช่ไหม
อืม ยอมรับเลยนะครับว่าประวัติศาสตร์ไทยโอ้โหมันยาวนานมาก
ใช่แล้วก็ชื่อแต่ละท่านนี่นะคะโอ้ยเรียกกันนะคะยาวเชียวนี่ก็จำยากแต่ไม่เป็นไรวันนี้ต้องมีคนที่เก่งกว่า
โอ้โห ใช่ ต้องมีแหละครับอ่าครับในช่วงนี้นะครับช่วงตะลุยคำมีผู้สนับสนุนดังต่อไปนี้ครับ
อืม
เส้นหมี่ตราไวๆ แชมพูขจัดรังแคคิวลีน โรงแรมเวียงตากจังหวัดตาก
ดีแท็กง่ายสำหรับคุณเครื่องดื่มเป๊ปซี่น้ำยาล้างจานไลปอนเลมอน
โรงแรมเวียงตาก เยือนเมืองตาก พักเวียงตาก สำรองห้องพักที่โทร สอง สาม สี่ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง ดีแท็กง่ายสำหรับคุณ คิดค่าโทรตามจริงเป็นวินาที แชมพูขจัดรังแคคิวลีน ผมสวยมั่นใจ ไร้รังแค เส้นหมี่อบแห้งตราไวๆ นุ่มเหนียวมาเกือบ สามสิบ ปี ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอน ใหม่กลิ่นชามะนาว ขจัดคราบไขมันและกลิ่นคาวได้หมดจด เป๊ปซี่ เต็มที่กับชีวิต
พร้อมแล้วยกมือขึ้นแล้วตะลุย คุณตั้มครับ
โอ้โห มือกดอ้าวหมวดไหนดีคะ เรามีอยู่สองหมวดด้วยกันนะคะซึ่งเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยล้วนๆเลยนะคะรัชกาลที่ห้าหรือรัชกาลที่หกหรือว่าอีกหมวดหนึ่งนะคะจะเป็น สุโขทัยหรือรัตนโกสินทร์
สุโขทัยกับรัตน
เชิญเลยค่ะ
อืมเชิญทางด้านนี้เลยคุณตั้มมาเจอกันหน่อยมาดวลกัน <coughs> คุณตั้มสมัยเรียนนี่ ประวัติศาสตร์เป็นไงครับ
ก็พอได้ครับ
พอได้เลย
อืม
พร้อมนะครับคุณตั้ม
ครับ
พร้อมแล้ว เริ่ม พ่อปกครองลูก
สุโขทัย
เลิกทาส
รัตนโกสินทร์
ระบอบประชาธิปไตย
รัตนโกสินทร์
ราชวงศ์จักรี
รัตนโกสินทร์
นางนพมาศ
สุโขทัย
พระพุทธชินราช
สุโขทัย
เผาเทียนเล่นไฟ
สุโขทัย
สุนทรภู่
รัตนโกสินทร์
ราชวงศ์พระร่วง
สุโขทัย
ท้าวสุรนารี
รัตนโกสินทร์
ศิลาจารึก
สุโขทัย
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
รัตนโกสินทร์
ยุทธนาวีเกาะช้าง
รัตนโกสินทร์
เตาทุเรียง
สุโขทัย
พระราชวังสุโขทัย
สุโขทัย
พ่อขุนรามคำแหง
สุโขทัย
หมดเวลาโอ้โหเยี่ยมยอดมากคุณตั้ม
หมดเวลา พลาดไปอันเดียวเองนะคะเดี๋ยวเรารู้กันว่าได้กี่คะแนนเชิญก่อน
ครับ
อ้าวเข้าประจำที่ก่อนเลย
ค่ะเชิญเข้าประจำที่ค่ะ
โอ้โหนี่แสดงว่า
โอ้ยเก่งนะ
เก่งจริงๆนะเนี่ย
เกือบสี่น่ะจริงๆด้วย
แล้วผิดไปอันเดียวอ่ะ
ค่ะพลาดไปอันเดียวเองนั่นก็คือเอ่อพระราชวังสุโขทัย
ผิดไปอันเดียวนั่นเอง อื
นะคะซึ่งอยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์น่ะอืม
ม ได้ไปเยอะมากนะครับได้ไปทั้งหมดนะครับสิบห้าคำสิบห้าคะแนน คุณเก่งเชิญเลยครับมาสู้เขาสู้ไหมฮะ
ค่ะเชิญค่ะ
สู้ค่ะ
เอาสู้สิคุณ
นะสู้นะโอ้โห ของคุณเก่งก็ไม่ยากนะครับรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่หกนั่นเองพร้อมไหมครับ
ค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเริ่ม พระราชวังบางปะอิน
รัชกาลที่ห้าค่ะ
สะพานพระรามหก
รัชกาลที่หกค่ะ
ใช้ธนบัตรครั้งแรก
รัชกาลที่ห้า
ย่าเหล
รัชกาลที่หก
วัดเบญจมบพิตร
รัชกาลที่ห้า
พระราชวังดุสิต
รัชกาลที่หก
สแตมดวงแรก
รัชกาลที่ห้า
บทละครมันธน
รัชกาลที่หก
พาธา พระราชนิพนธ์ไกลบ้าน
รัชกาลที่ห้า
อุโมงค์ขุนตาล
รัชกาลที่ห้า
พระที่นั่งอนันตสมาคม
รัชกาลที่ห้า
โรงเรียนสวนกุหลาบ
รัชกาลที่ห้า
ธงไตรรงค์
รัชกาลที่หก
พระราชวังสนามจันทร์
รัชกาลที่หก
รถไฟสายแรก
รัชกาลที่ห้า
พระราชนิเวศมฤคทายวัน
รัชกาลรัชกาลที่หก
หมดเวลาแล้วนะคะ
หมดเวลานะครับได้ไปเยอะผิดก็ผิด
พลาดไปนิดเดียวเหมือนกันนะคะ
ผิดไม่กี่คำเองนะเอาเชิญประจำที่ก่อนนะครับเชิญเข้าประจำที่ก่อน
อ่าเชิญเข้าประจำที่ค่ะ เก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ผิดไป ผิดไปสองสามอันเท่านั้นเองนะถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่แล้วก็ทำไปได้เยอะว้ายแซงด้วย
โอ้ไม่แพ้กันเลยนะครับทำไปได้ทั้งหมดสิบสี่คำสิบสี่คะแนน
ค่ะ
และเนื่องจากว่าวันนี้คะแนนเท่ากันนะครับแหมความเก่งนั้นเก่งเท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตัดสินกันด้วยดวง
ค่ะ อืม นะ
เออเราจะมีคำถามตัดสินสามข้อนะครับข้อละหนึ่งคะแนนนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครชนะสองในสามก็เข้ารอบไปเลยเอาละครับเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ วัดใดเป็นที่ประดิษฐานของพระเจดีย์ภูเขาทอง พร้อมแล้วตะลุย คุณเก่ง
โอ้ยพอติดแล้ว
คุณเก่งนี่เคาะเคาะแบบว่ามีสะดุดนะมีสะดุดหน่อยๆแต่แต่ติด
อ่า โป๊ะติดเลยนะคะ
อืม
มีตัวเลือกค่ะวัดสะเกตหรือวัดราชนัดดา
วัดสะเกตค่ะ
วัดสะเกตถูกต้องหนึ่งคะแนน เยี่ยมมากเลยนะครับเอาละคุณเก่งคุณเก่งได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนนะครับข้อที่สองนะครับ
ค่ะ
เขตใดของกรุงเทพที่มีพื้นที่ติดกับชายฝั่งทะเล ยกมือขึ้นครับ ตะลุย คุณเก่งอีกแล้ว โอ้โห
เขตบางขุนนนท์หรือเขตบางขุนเทียน
บางขุนเทียนค่ะ
บางขุนเทียนถูกต้อง และแน่นอนนะครับวันนี้คุณเก่งของเราก็ผ่านเข้ารอบเงินแสน
ค่ะ โอ้น้องตั้ม
สุดยอด
บอกทุบจนปวดแขนเลยค่ะเห็นนวดแขนเลยนะคะแหมพลาดไปนะคะไม่เป็นไรเราก็มีเงินรางวัลปลอบใจให้น้องตั้มนะคะ
โอ้โห
หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปลุ้นนะครับกับคุณเก่งนะครับว่าจะคว้าเงินแสนได้หรือเปล่านะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงของท่านผู้ชมทางบ้านก่อนครับ
ค่ะ ค่ะในช่วงอาผิวสวยด้วยสบู่สมุนไพรธรรมชาติฟลอเร่ค่ะ
สนับสนุนโดย สบู่สมุนไพรธรรมชาติฟอเร่เฮอร์เบิลอาบผิวสวยด้วยคุณค่าสมุนไพร อาบผิวสวยและลุ้นรับโชคทอง เพียงแค่ส่งชิ้นส่วนสบู่ฟอเร่ทั้งสี่สีสี่สูตร ไม่ว่าจะเป็น สูตรผสมสารสกัดจากขมิ้น สูตรผสมสารสกัดจากว่านหางจระเข้ สูตรผสมสารสกัดจากน้ำมันมะกอก และสูตรผสมสาร Piper Betle Extract ระงับกลิ่นกาย เขียนชื่อที่อยู่แล้วรีบส่งมาตามที่อยู่นี้ ทองคำมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทอาจเป็นของคุณ
ง่ายนิดเดียวนะครับในการลุ้นทองกับฟอเร่นะครับสบู่ที่สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ
อืม
นะครับวันนี้คุณเก่งนะครับสมชื่อจริงๆ
เก่งจริงๆนะอ่า
เก่งจริงๆนะครับครับเอ อ หนึ่งชิ้น
มาแล้วหนึ่งชิ้นนะคะเป็นสีฟ้าค่ะเป็นสูตรผสม Piper Betle Extract นะคะระงับกลิ่นกายจากจังหวัด สุพรรณบุรีค่ะ คุณเล็กโอมแก้วค่ะยินดีด้วย
คุณเล็ก
ได้รับไป
คุณเล็กอมแก้ว
โอมโอมโอมพ่วงอย่างนี้
โอโอม อ๋อคุณเล็กนะครับได้ทองคำไปนะครับคุณเก่งก็ได้นี่ฟอเร่
ค่ะ
gift set ไป อ่า
ค่ะอีกสักครู่นะคะคอยมาลุ้นกันนะคะเก่งๆแบบนี้วันนี้มีสิทธิ์คว้าเงินแสนไปแน่ๆเพราะว่าเราอั้นมาหลายมานานแล้ว
อืม
นะคะอั้นจนไม่ไหวหน้าหน้าเขียวแล้วค่ะ
เหรอเหรอไม่ใช่ละไม่ใช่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 ฮะอันนั้น
อั้นมันไม่ออกสักที เงินแสนไง
อันนั้นอึแล้วฮะ
เงินแสนของเรานะคะอาจจะหลุดลอยไปก็ได้สักครู่เดียวค่ะ
พี แอนด์ จี ผู้ผลิต Oil of Olay เพื่อผิวพรรณอ่อนกว่าวัยใน สี่ สัปดาห์ เราพิสูจน์ได้ ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนใหม่กลิ่นชามะนาว ขจัดคราบไขมันและกลิ่นคาวได้หมดจด แชมพูขจัดรังแคคิวลีน ผมสวยมั่นใจ ไร้รังแค ใหม่ฟิฟฟิฟฟีบรีสหมดกลิ่นปลอดภัยหายห่วง กติการอบเงินแสน ผู้แข่งขันจะมีเวลา หนึ่งร้อย วินาทีในการตอบคำถามทั้ง สี่ ชุด แต่ละชุดจะมีคำถาม แปด ข้อ ตอบถูกติดต่อกันทั้ง แปด ข้อ รับเงินรางวัลในชุดแรก หนึ่งหมื่น บาท ชุดที่สอง สองหมื่น บาท ชุดที่สาม สามหมื่น บาท และถ้าตอบถูกครบทั้ง สี่ ชุดในเวลา หนึ่งร้อย วินาที ก็รับไปเลย หนึ่งแสน บาท
ค่ะและนั่นก็คือกติกาง่ายๆนะคะในรอบลุ้นเงินแสนของเรานะคะวันนี้เรามีนะคะสี่ชุดคำนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะจะเป็นเอ่อเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าเป็นจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยลอลิงทั้งนั้นเลยนะคะลพบุรีลำปางหรือว่าเลยนะคะชุดที่สองจะเป็นเรื่องสีสันของดอกไม้ว่ามีสีเหลืองสีขาวหรือสีม่วงนะคะและชุดที่สามนะคะจะเป็นเรื่องของภูมิภาคในเอเชียนะคะเอเชียตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าเอเชียใต้นะคะและชุดที่สี่ค่ะจะเป็นเรื่องประเพณีนะคะศาสนาวิถีชีวิตหรือว่าเทศกาลต้องแยกให้ออกสี่ชุดคำนะคะจะเลือกชุดไหนก่อนดีคะ
เอาชุดภูมิภาคของเอเชียก่อนละกันค่ะ
ภูมิภาคเอเชียก่อนนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว เริ่ม ไทยครับ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
จีนครับ
เอเชียตะวันออก
อินเดียครับ
ใต้ค่ะ เอเชียใต้
ญี่ปุ่นครับ
ตะวันออก
กัมพูชาครับ
ตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ศรีลังกาครับ
ใต้ค่ะ
บรูไนครับ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
มาเลเซียครับ
ตะวันออกเฉียงใต้
ถูกต้องครับครบแล้วครับแปดครับ โอ้โหเป็นไงล่ะ
พุ่งเลย
มันจะรอดไหมครับเงินแสนวันนี้มันไม่ได้อยู่กับรายการหรอกผมว่าไปแล้ว
ไปแน่ๆนะคะตอนนี้นะคะรับไปก่อน
ไปโอ้
หนึ่งหมื่น บาทค่ะ อ่ะชุดคำต่อไปอันไหนดีคะ
ขอเลือกประเพณีค่ะ
ประเพณี
ประเพณีนะคะศาสนาวิถีชีวิตหรือว่าเป็นเทศกาลนะคะ
ค่ะ
เริ่มเลยไหมครับ
เริ่มเลยค่ะ
โอเคพร้อมแล้ว เริ่ม ลอยกระทง
เทศกาล
โกนจุก
เทศเอ่อวิถีชีวิต
ทอดกฐิน
เอ่อวิถีชีวิต
ผิดครับเริ่มใหม่นะครับลอยกระทง
เทศกาล
โกนจุก
วิถีชีวิต
ทอดกฐิน
เทศกาล
ผิดครับเริ่มใหม่นะครับลอยกระทง
เทศกาล
โกนจุก
วิถีชีวิต
ทอดกฐิน
ศาสนา
วันขึ้นปีใหม่
เทศกาล
การแต่งงาน
วิถีชีวิต
สงกรานต์
เทศกาล
แห่นางแมว
เทศกาล
ผิดครับเริ่มใหม่นะครับลอยกระทง
เทศกาล
โกนจุก
เทศวิถีชีวิต
ทอดกฐิน
ศาสนา
วันขึ้นปีใหม่
เทศกาล
การแต่งงาน
วิถีชีวิต
สงกรานต์
เทศกาล
แห่นางแมว
วิถีชีวิต
ตักบาตรเทโว
ศาสนา
ถูกต้องครับครบแล้วแปดคำ
เอาละเอาละ
โอ้โห วันนี้สุดยอดเลยจริงๆนะอือหือ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเวลาเหลืออีกสามสิบหกวินาทีนะคะจัดสรรดีๆแล้วกันแต่ว่ารับไปอีกแล้วเท่าไหร่คะ
อืม รับไปอีก สองหมื่น บาท
สองหมื่นบาทแล้วค่ะ อ่ะ อีกสองชุดคำค่ะอะไรดีคะ อะไรก่อนดี
อืม ขอเป็น จังหวัดลอลิงแล้วกันนะคะ
อ่ะจังหวัดลอลิงนะคะลพบุรีลำปางหรือว่าเลยนะคะ
สถานที่ต่างๆนั้นอยู่ในจังหวัดใดนะครับพร้อมแล้ว เริ่มเขื่อนกิ่วลม
ลำปาง
น้ำตกวังก้านเหลือง
เลย
ผิดครับเริ่มใหม่นะครับเขื่อนกิ่วลม
ลำปาง
น้ำตกวังก้านเหลือง
ลพบุรี
อะไรนะครับ
ลพบุรี
ภูกระดึง
ลำเลยค่ะ
เมืองดินสอพอง
ลำปาง
ผิดครับเริ่มใหม่นะครับเขื่อนกิ่วลม
ลำปาง
น้ำตกวังก้านเหลือง
ลพบุรี
ภูกระดึง
เลย
เมืองดินสอพอง
ลพบุรี
โรงพยาบาลช้าง
ลำปาง
ศาลพระการ
ลำลพบุรี
ผีตาโขน
เลย
รถม้า
ลำปาง
ครบแล้วครับแปดคำ เยี่ยมมากอุ้ย
แหมแล้วเนื่องจากว่าเวลาเหลือเพียงแค่สามวินาทีนะคะอีกชุดคำหนึ่งก็คงจะไม่ทันแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ทำไปได้ถึงสามชุดคำนะคะรับไปเลย หกหมื่น บาทค่ะ เชิญตรงกลางเลยค่ะ แหม
เอาละครับวันนี้นะครับคุณเก่งนะครับก็ได้ไปถึง หกหมื่น บาทนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่ทางบ้านอยากร่วมสนุกกับรายการของเรานะครับมาสนุกสนานกันแล้วก็เก่งมากๆก็รับเงินไปแบบนี้
ค่ะ อืม ให้น้องเก่งพูดถึงว่าวันนี้สนุกสนานแค่ไหนหรือว่าอยากให้เพื่อนๆสมัครมายังไงบ้าง
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากจะมาสนุกกับเกมนะคะ อยากจะมาเจอพี่โอ
อืม
พี่นุ่นก็สมัครเข้ามาค่ะสนุกมากค่ะ
อืม
อืม
ขอขอบคุณนะครับคุณเก่งนะครับที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับพุธพฤหัสศุกร์หน้านะครับวันนี้
ค่ะ
เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ